กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมอยู่ผมนะฮะ ดาบพิฆาตอสูรใหม่มาอีกแล้วเนี่ยก่อนส่งท้ายปีงานดีด้วยนะฮะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยนำร้านมาท็อปอัพนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves Sensoro Cabal PUBG Free Fire RoV มีโปรโมชั่นทุกวันนะฮะรวมถึง Star Seed นะฮะ Genshin Impact จักรวาล Ragnarok ทุกเวอร์ชัน Summoner ทุกเวอร์ชันนะฮะไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้เลยฮะลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมฮะแล้วก็ปักหมุด stream ทุกครั้งแล้วก็ทางซานรับเติมทุกแพ็คนะฮะไม่ว่าจะเป็นแพ็คเล็กแพ็คใหญ่แพ็คกลางนะทักมาเลยจะมีแอดมินบริการเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผมยิ่งเติมยิ่งถูกนะครับต้องโอท็อปอัพนะจ๊ะ มา ก็ต้องขอบคุณลิงก์จากช่องพี่แซกด้วยนะ โหเกมมันวะนี่โคตรสุดยอดเลยนะ งานโคตรดีใหม่ล่าสุด แล้วภาพแบบการ์ตูนน่ารักด้วยนะ ดูน้องของ ทันจิโร่นะนี่ skill พรุ่งนี้ต้องมีการเปิดกระชานะฮะเปิดระบบนะผม ดาบพิฆาตนี่ไม่เปิดสักเวอร์ชันหนึ่งไม่ได้นะ นี่คือใหม่มากเลยนะผม ก็มีทั้ง iOS และ Android ด้วยนะAndroid ก็จะเป็นลิงก์ของพี่แซคนะฮะ นี่ครับผม auto ได้แล้วแล้วก็คูณ2นะผม แล้วแบบการ์ตูนนะฮะแล้วแต่ว่า skill สวยนะครับแล้วตัวละครสวยด้วย อันนี้ไม่ขอบอกเซิร์ฟแล้วกันนะว่าอยู่เซิร์ฟไหนเนาะ เดี๋ยวผีหลอกวิญญาณหลอนตามมาอีกนะ โคตรเบื่อ ไอ้ตามมาไม่เติมตังค์เล่น สายฟรีด้วยกันนะโอเคอยู่นะตามมาแล้วเติมตังค์นี่แบบเติมเยอะซะด้วย ไม่ไหว ไม่ขอบอกเซิร์ฟนะ แต่ส่วนใหญ่ผมจะเล่นเซิร์ฟแรกอยู่แล้วนะ กลัวอะไรเซิร์ฟหนึ่ง number one เนี่ย ก็ถือว่าโอเคเลยนะนี่ ก็สวยอะนะฮะ ระบบคงไม่น่าจะเยอะอันเท่าอันเก่านะ อันที่มาใหม่เหมือนกันก็โอ้โห แทบไม่มีเวลาจะทำอะไรเลยระบบเยอะเกินไปนะ เดี๋ยวผมดูเนี่ยแล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวเปิดระบบกันว่ามันมีอะไรบ้างเนาะ วันพีชต่อด้วยดาบพิฆาตเอ้ยดาบพิฆาตต่อด้วยวันพีชยาวไปเลย เนี่ยผมว่า อันนี้ก็น่าจะไม่ยากมากนะ เดี๋ยวลองเปิดระบบ พรุ่งนี้น่าจะดี ก็การ์ตูนจะจ๋าเลยครับ แล้วก็ภาพก็ถือว่าสวยนะ cutscene โอเคเลย skill สวยมากนะฮะ นี่ขนาดดูตัวน้อง <laughs> น่ารัก <laughs> เนสโกะผมแม่งน่ารักไปเลยอะ เอาเรื่องเอาเรื่องทำดีอยู่นะ นี่ครับผม กล่องไอเดนฮีโร่ โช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  ชับชุบครับโชพระเข้าให้นะ ตอนนี้ยังมี2ตัวเอ้ยกียูมาแล้วนี่ไงแจก กียูน่าจะมาช่วยธรรมดาครับผม ดู skill อลังการล้านแปดนะ โอ้ น่าเล่นมากนะครับผม กำลังหาเกมเล่นอยู่เลย เพราะว่า Star Seed นี่ตันที่หมายไปป่วงนะฮะ วันพีซก็โอเคนะฮะ อันนี้แหละครับเหมาะเลยนะฮะ ดูทำอย่างสวยอะ นะผมออกไปที่แคมปิ้งนะฮะ อ๋อให้ตั้งชื่อ อ้าว ได้แค่ M2 กานะฮะ <laughs> เดี๋ยวอันนี้ดีกว่า กลายเป็น M2K นะฮะ เฮ้ย อะไรอ่ะ ครับซัมมอนก่อนเลยครับน่าจะเป็นตรงนี้น่าจะไม่ใช่จุดรีนะเดี๋ยวใส่โค้ดด้วย โอ้โหอย่างเท่นะฮะ มันต้องอย่างนี้ครับดาบพิฆาตอสูร เฮ้ย จุดรีปะเนี่ยทำไมผมได้ตัวนี้วะ ตัวแท้หรือตัวปลอมก็ไม่รู้เนี่ย อะไรอ่ะ ออกไปก่อนครับผม เดี๋ยวรอใส่โค้ดดีกว่าอันนี้น่าจะเป็นตัวแจกนะฮะ เวอร์ชั่นใหม่นี้แจกอันนี้วะ หมูป่านะฮะ พูดแล้วหิวเลย <laughs> ไปลุยนะฮะเอาลงมา โอ้อย่างเท่น่ารักว่ะ แล้วมุมกล้องแบบโอเคเลยครับผมเนี่ย ใหญ่เต็มตาดีครับผม ฮันแน่โอ้ยเท่ด้วย สวยจัดนะฮะ คุณสีได้ยังฮะ โอ้โหเฮ้ย ไอหมูป่ากลายเป็นแรงไปเลยว่ะ แต่ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะเป็น ของแท้หรือเปล่านะ เพราะเหมือนมันจะมีแค่3 skill นะครับผม อันนี้ลงมาได้ไหม ได้ฮะ นี่เอามี buff ท่ามี buff ด้วยนะ buff ท่านะฮะ เนี่ยมี buff ท่าด้วยนะผม ผมบอกเลยว่าเวอร์ชันนี้แม่งสวยเอาเรื่องเนี่ย บรรยากาศนี่ได้เลยเนี่ย feel จัดเลย คันมือ เพิ่งมาตอนดึกก็ใส่ตอนดึก นอนไม่หลับแน่เลยอยาก <laughs> เล่นต้องรอพรุ่งนี้นะครับผม เอ้ย ไอ้ยะ แล้วไม่รู้รีกี่โมงด้วยนะฮะ โอเค เลิกสอนอย่างนี้ครับมี กิจกรรมตรงนี้ด้วยนะครับ เอาไปเปิดได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะจดหมาย แจกโอ้ย ไปดูก่อนนะฮะ อันนี้3ใบนะให้เลือก ใครวะเนี่ย <laughs> เวอร์ชันนี้แม่งเอาอันนี้มาเฉยเป็นแท้งนะฮะ ตีหมู control นะใครวะ เฮ้ย ทำอายุ4ดาวก็มี เอาละฮะ เวอร์ชันนี้งานงอกนะฮะ มีตัวแปลกๆมาด้วย ชิโนบุ ก่อนจะเลือกต้องแปลก่อนนะฮะ โอเค โอ้โห ไอตัวนี้ลูกรักเก่าเลย อ่ะ นะก่อนจะเลือกก็ต้องแปลนะผม summon อ๋อ นี่ไง skip ข้ามไปเลยครับผม เฮ้ย ใครวะ กายภาพ control โอ้โห ตรงนี้น่าจะเป็นจุดเลียครับผม แต่ว่าจุดเลียน่าจะใส่โค้ด โอ้โห ใครก็ไม่รู้นะ มาแบบกากๆเลย อ่ะ ตอนนี้น่าจะใส่โค้ดได้นะครับ reward รับไป100นะฮะ level pack รับไปฟรีนะครับผม มีอะไรแจกไหม hero backup gear อันนี้ออนไลน์นะฮะ โอ้ ก็ได้5ใบกระชานะครับ เดี๋ยว ใส่โค้ดตรงไหนวะ music ไป eco mode ไม่รู้คืออะไรนะ ภาษา โอ้โห ไม่มีภาษาไทยนะ เสียดาย นี่เจอแล้ว redeem เอาแล้วฮะ มาใส่โค้ดตึงๆกันนะจ๊ะ โค้ดยอดฮิตนะฮะ VP99 ต้องขอบคุณช่องพี่แซกนะฮะ แกมาไวเหลือเกิน โอ้โห น่าเล่นมากอะ ช่องแกนี่เร็วจัดนะ <laughs> ช่องอื่นแม่ง แทบจะไม่มีอ่ะ ไม่เป็นไร จัดไป อยู่ในซองจดหมายนะครับผม 3โค้ดตึงๆ กดปุ๊บ 5ใบกับเพชร ก็ โอ้ย ไม่พอเปิดนะฮะ ไม่รู้ว่าคนนี้ใครครับ แต่มี3 skill นะฮะ น่าจะมี3 skill หมด ไม่รู้เก่งไม่เก่งเอาลองสักหน่อยครับผม โอ้โห250ตีกายภาพ เฮ้ย ผมว่าแม่งน่าจะมี ของแท้น่าจะมี4 skill ดูทรง อันนี้เหมือนจะไม่ใช่ของแท้ มันจะเป็นของปลอมนะฮะ ไอเราก็ดูไม่ออกด้วยเพราะว่ายังไม่มีตัวอื่นด้วย ภาพสวยนะ ผมว่าโอเคเลย เปิดตรงไหนแล้วลืมแล้วนะ ชิบหายแล้วเปิดกระชังตรงไหนวะ อ๋อนี่ นี่ได้มา5นะครับผม ก็จัดทีละใบไปเลย ก็มีตัวที่เราไม่เคย เห็นนะ อยู่เหมือนกัน อย่าเลยครับผม ทีละใบแม่งไม่คุ้มค่าเลยนะ เวรกรรมเนี่ยเอาสักหน่อยวะ ไหนๆก็เค็มแล้ว2ก็เป็น5ใบ6ใบ7ใบ8ใบนะครับแม่งไม่สมควรเปิดนะครับแม่งเค็มชิบหายเลย อ่ะมาดูตัวใหม่เรา ก็เอาคนนี้เข้ามานะครับ ไม่รู้ทำอะไรได้จัดไปก่อน อะไรอ่ะตายด้วย <laughs> เฮ้ย อ๋ออันนี้อาจจะเป็นเนื้อเรื่องนะครับนี่เนซุโกะมาช่วยนะครับ ไปเยี่ยงโอ้โหยังโหด โคตรโหดเลยครับพี่นะ โอ้นี่ตัวเติมครั้งแรกนะครับ 0.99 เติมลำบากด้วย โอ้เติมได้นี่คือแจ่มเลยนะได้ของแดงหมดเลย ไอเรื่องเติมต้องให้ท่านเปานะฮะ ของแท้นะฮะ อ่ะมาดูใหม่นะครับ ไอตัวกองผมมันคือใครอ่ะ <laughs> ไปต่อนะผม ไม่รู้มันรีกี่โมงนะ ไม่ตีสองก็ตีสามเลยนะ โอ้ผมลืมนะ หรือเปิดเสียง โอ้โหเสียงพากย์มาเต็ม น่าเล่นมากเวอร์ชันนี้ แต่ระบบอย่าให้เยอะเหมือนเวอร์ชั่นที่แล้วนะ <laughs> เอาธรรมดาพอ ไม่รู้มันทำอะไรได้นะยังไม่เห็นมันใช้ skill เลย เดี๋ยวไอ้สองตัวนี้ออกเอาแค่สองตัวนี้ดิ จะได้เห็นจะๆไปเลย มันคือใครในดาบพิฆาตอสูรเนี่ยตัวนี้ ฮะ อีหยังวะ ลั่นกองเร็วด้วยนะเดี๋ยว เอาใหม่เอาใหม่ เอาออกไป โชว์ตัวเดียวเลย ดูที่ท่าไม่ตายจะแรงไหม โอ้โหตีธรรมดากระเด็นหมดเลย ไป ไปเยี่ยงโอ้มีสตันเว้ยเป้าเดียว เอาไว้ก้อมแกมก่อนแล้วกัน เป้าเดียวครับผมเล็งเกจตัวเองด้วยข้างบน มีเกจข้างบน200ด้วยเห็นเลย เคยดูนะ มันจะมี เกจข้างบนหัว เห็นเลย ไปเยี่ยง นั่นไงขึ้นแล้วบวก200 200นะแล้วก็ใช้ต่อไปเยี่ยง อย่างแรง 2,000 กว่านะฮะ ไม่รู้ว่าเก่งไม่เก่งใช้ก่อนแล้วกัน มา เหมือนเดิม ลุย หมูป่าสองล่างนะ อุ้ยตะกี้ 4,000 นี่ เดี๋ยวดูใคร damage นำนะหมูป่าวะ หมูป่าตามด้วยนี่วะเฮ้ยหมูป่าของแจก โหดจัดเลยท่าน อีเวนต์ โอ้อีเวนต์เหมือน วันพีซเราเลย อันนี้ อะไรวะ เลือกได้เหรอ แชร์เป้า เฮ้ย challenge ตีบอส โอ้โหไอ้นี่โคตรเท่โอ้โห <laughs> ชื่ออะไรวะลืมแล้ว ไอ้ดาบสายฟ้าอย่างเท่เลย โอ้ไม่ควรพลาดเวอร์ชันนี้ครับ ของแท้ก็โหลด จาก เว็บพี่แซกได้เลยนะ พี่แซกช่องฝรั่งเนี่ยแม่งมาไวจัด เดี๋ยวลิงก์ทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผมใครจะเล่น โอ้ใครไม่เล่นก็ไม่ได้แล้วครับ ภาพไม่อย่างสวย แล้วตัวมัน มุมกล้องมันซูมใหญ่ได้ด้วยนะครับ จังหวะเป๊ะๆเลยตรงกลาง ของดีห้ามพลาด เอาจัดไป2ตัวนะฮะ โอเค โอ้โหใครมันตีเป็นล้านเลยวะเนี่ย นี่ครับมีอย่างนี้ด้วยเหมือนกันเลย อย่างเงี้ยเพลินเลย อะไรอ่ะ <laughs> โอ้โหได้ของอย่างกากเนี่ย มีอะไรอีกวะ โอ้ my god เนี่ย เลือกเหรอ อ๋อให้เลือกนะครับผม โอ้เอากียูเหรอวะนะฮะ ได้ไหมโอ้โห นึกว่าจะฟุกได้กียูนะครับผม เก่งไม่เก่งไม่รู้เลือกไว้ก่อนนะแม่งเก่งทุกเวอร์ชันอยู่ อันนี้ก็บวกสู้นะ โอ้งานดีกิจกรรมเพียบนะครับผมห้ามพลาดเลยแต่ผมไม่รู้ว่าไอตัวตีกลองผมเนี่ยมันคือใครอ่ะ แล้วก็มีเลือกใบกระชา3ทางด้วยนะครับ ฝากไว้ก่อน อะไรอ่ะ อ๋อ กล่องที่เราเลือกไว้ โอเคก็ ประมาณนี้แหละนะฮะนี่ รับอาวุธม่วงแล้วต่อไป2-20ได้อีกนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะลองมาเล่นดูแล้วกันนะฮะ ส่วนเราก็รอเซิร์ฟใหม่แล้วกัน เซิร์ฟนี้ก็เหมือนจะเปิดมาแล้ว2วันนะฮะเอ้าโอ้โหได้แล้ว10ใบครับรออะไรครับ รออะไรครับผมไปเลยครับ ไปเลยฮะ5ดาวของแท้ต้องมาแล้วครับผมเปี้ยงเขาให้ skip เลยครับจะรออะไรเอ้ย โอ้โหได้นี้ได้หมูป่าซ้ำอะไรวะ <laughs> ดูก่อนนะ ทำดาวได้ปะ เกียร์ เลเวล บวกเกียร์ได้ด้วยนะเนี่ยนี่ ยังไง อ๋อบวกดาวได้ ไอ้เหี้ยเหมือนดราก้อนบอลเลยครับเดี๋ยว ระบบอัพดาวยังไม่เปิดนะครับผม มี costume ด้วยนะครับ นะ เอาไม่ใช่ตกใจนึกว่า เดี๋ยว ไอ ระบบ งงว่ะไอระบบอัพดาวมันยังไม่เปิดนะครับผมเนี่ย ผมมีตัวซ้ำ ยังไม่เปิด ยังไม่เห็น แต่มันโจมตีแรงมากนะ 600% เนี่ย โคตรโหด เนี่ยโหดไม่โหด นี่ดูเลย แต่ระบบอัพดาวยังไม่เปิดนะครับผม คอยดูนะผมอัพมาเต็มที่เลย นู่นน่ะโอ้โห คอยดูนะ โอ้โห 12,000ครับตัวเลขม่วงๆเห็นเลยนี่ ก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะเปิดระบบยาวพร้อมกับวันพีช ก็เจอใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม